อีอีประกาศแต่อ่าใส่หมวดถือเลยอ่าหมายเลขย้อนนะโอ๊กเสือจะประกาศไปหรอแต่อ่าเก้าอ้อก็จวดรถต่อหน้าหน่อยนะ
เอ่อเก้าอ้อเก้าเราต่อหน้านะ ตูนชัยจงเก้า ชี้ตือธิดาวัฒนธรรม เข้ารอบจีลิง ได้แก่หมายเลข หมายเลขยี่นะ
หมายเลขยี่เนอะยาตัวเขารอบจื้อแรงตูอวนดี
อ่ะก็เก้าร้อยอีกเก้าฮะ
อ่าอีกเก้าเลขจะเป็นเนาะ
อ่า อ่า ตูนชัยจงเก้า ชี้ตือธิดาวัฒนธรรมชองออสเทียจิปัวดาวจะเปล่า ตัวเข้ารอบที่ออ ได้แก่หมายเลข หมายเลขเก่านะ
หมายเลขเก่าเนอะอย่าตัวเขารอบตัวที่อ้ออ่ารอบจื้อจื้อแรงเนอะ
ตูนชัยจงเก้าชี้ตือธิดาวัฒนธรรมชองออสเทียจิปัวดาวจะเปล่า ตูเข้ารอบที่เป๊ ได้แก่หมายเลข หมายเลขเป๊นะ
อ่าตูนชัยโจ้หมายเลขเป้เนอะ
ตูนชัยจงเก้า ชี้ตือธิดาวัฒนธรรมชองออสเทียจิปัวดอยจะเปล่า ตูเข้ารอบตูที่เปล่า ได้แก่หมายเลข หมายเลขอนะ
หมายเลขอ้อเนอะอย่าตูเขารอบเอ่อตูที่เปล่า
ตุนชัยจงเก้าชี้ตือธิดาวัฒนธรรมชองออสเทียจิปัวดอยจะเปล่า ตูเข้ารอบที่จี ได้แก่หมายเลข หมายเลขกับเปล่านะ
หมายเลขเก่าเปล่าเนอะอย่าตูเอ่อเข้ารอบตูโอกังเขาเนอะเอ่อไม่ซื้อแรงก็หมดสู่เตาอ่าตบลาไปมาเลยประกาศอ่ารางวัลรวมเนอะ
อ่า
อ่าซื้อแรงเนาะแต่จะก็ตอบอ่าคำถามจากคำถามโยโย่บ่ตั้งฮะน่ะอ่าตัวที่อีและคำถามเลยหนวลน่ะ
อ่าตัวน้อยเหรอตุนชัยรงเก้าตัวเด่นแต่หมายเลขอ๋อนะยอ อ่านุ่งก้อนะยอ คุณคิดว่าใครในห้าคนนี้เหมาะกับตำแหน่งธิดาวัฒนธรรมมงมากที่สุดเพราะอะไร
อ่าก็สางตาอ่าซื้อแรงหนูอาจจะเหมาะสมกับอ่าเงาโจไปรู้วัฒนธรรมมงหนูอ่าดาวชาวเหวยลิจาง
อ่า
Cú
ว่าเช่าจะก็เราลุงนูเดี๋ยวกูตู้เข่งกูสาให้เตีย ทัวอยู่ ทัว เหมาะสมชอบปลายจะในย่อตัวในจอคณะกรรมการ ในในสายวีเตียในยอตัวเจียจีเขาว่าเราใส่ในเราว่าตัวเจียจีวีให้เตียในยังยอตัวเปาชาเทในยังยอตัวชาลีชาปลายเดี๋ยวกูตู้เข่งเจกูยอจะกูจะใช้กูตู้เข่งซื้อกูจะโอ้ยกอดเตาจงชาปลายเดี๋ยวกูตู้เข่งซื้อตัวนึง จีโอโยยอธิดาวัฒนธรรมชงนอเจยอนย้อนในจอคณะกรรมการซื้อ กูละลูเตจะมั่วลีนอซื้อว่าเช่าดาว
ตุนชัยจงเก้าหมายเลขเป๊ะนะหยอหรือและคำถามหมายเตียในการประกวดธิดาวัฒนธรรมม้งคุณคิดว่าคุณเหมาะสมกับตำแหน่งใดเพราะอะไร อ่า
họ đỡ à bên ประกวดเก้าโจวัฒนธรรมอ่ามงหนวนน่ะก็สัง ก็สังตาอ่าก็จื่อ
อ่าก็ผี
อ่าก็ผีอ่าตำแหน่งหนู เวลิจา
ตำแหน่งดัจจีวิลิจานะนะ
อ่า
我说说那老路弄哟，古都看古说刚搞古扎本事，贴古路拉里之一，电视多节子要那早做那做我，我那要都给那路上了节子说呗。古都看古应把路是好，把古都看多个用上不了，古要要说跟từ lò nè gió cho nó cho我要都节子，在那么路ตำแหน่งตื้อcho cú lò, cú yên我那超更高了。
อ่า ตุนชัยจงเก้าหมายเลขหยี่เนยหยอ หรือและคำถามหมายเตียคุณคิดว่าคุณเหมาะกับตำแหน่งธิดาวัฒนธรรมม้งหรือไม่เพราะเหตุใดเนาะ
อ่าก็สังตาอ่าก็ปัวอ่า ผีอ่าย่อได้ตำแหน่งอ่าไป ตำแหน่งอย่างเก้าจัววัฒนธรรมมงหนัว รอจืผีเนาะหอเวลิจา
我想到中面老龙龙呢，那古早个啥，古啥还的，古都看咯，鹰皮贴，只只要点古一零四，但但他别讲菜我都是对小路茶店咯，别舍得赢了皮，เดี๋ยวรู้ตำแหน่งดังนอชิมลิงตือโอยเชียดัวชิมลิงตืออยไกดัวชิมลิงตือโอยงก้าวด้วยเลง ส่วนเลงยิ่งไม่รู้จักเป็นสื่อจงอีหยาส่วนเลงยิ่งรอผีย้อนแต่รู้ตำแหน่งนอเอสเฮเตียกูยอเตาเทชีเตาลอกูจีตูเชียอ๋อกูจงเชียให้เตียนู่นนอกูตัวเตาชีตื่นแต่นอยอให้เตียแต่ชีให้เตียกูเตาอวยตื่นฉันก็จัวเราชงนอเตกูกูจงเชียกันเลยเตียอ๋อโอ้ชงเตาอ๋อ
อ่า ตูนชัยจงเก้าตัวเด่นเติมหมายเลขเก่านะเนื้อและคำถาม Vamhaistias ถ้าคืนนี้คุณเป็นผู้ได้รับตำแหน่งธิดาวัฒนธรรมม้ง สิ่งแรกที่คุณอยากจะทำสิ่งใดเพราะอะไร
อ่ายอมอหนัวอ่าก็ได้รับตำแหน่งอ่าเงาโจอ่าวัฒนธรรมมงอ่าอยากอนได้เราเอกก็สั่งอัวจือไว้ลิจาง
我晓得你老路喏，那古都看见古啥我晓得路งานอ๋อปีใหม่คุณสถานนะหยอเทีย我晓得古都看我古开路โอกาสนอต้นแต่นอเตต่อการนอเจกูท้อว่าชอดอไปชงเนี่ยสีก็ที่นิ่งจาชัวเล่งชัวตูหลอดอจากคณะกรรมการชัวเล่งชัวตูนะวันนู้นนอนี่ตัวเสียสีเจ้าเก่งจ้านเยงดอไปจ่อเนี่ยก้อนชัวโอ้ชอนดาว
อ่าคำถามต่อไปนะหยอกนี่คือคำถามเดอตุนชัยจงเก้าตัวเด่นเติมหมายเลขกบเปล่านะเนื้อและคำถาม Vamhaistias ในความคิดของคุณธิดาวัฒนธรรมม้งควรมีคุณสมบัติอย่างไรเนาะ
อ่าก็สังอาตาอ่าตุงเงาโจวัฒนธรรมอ่ามงหนัวอ่าจื่อโมคุณสมบัติเลยจาง
我教你ไม่ได้รุนนองเดี๋ยวกูช้างมากูช้างตาตูนชันก้อนโจนเดี๋ยวลูกงานวัฒนธรรม กูช้างก่อนือ ยออ่าโชโชลูชาติพันธ์หอนึจียแต่ยอมมองซื้อหูลูจอหนอ นือมัวไปอย่างเอ่อชนเผ่าจีหามงอาคาลอยออาจีนะเอ่อเต้นอยอ สารก่อนนือมั่วคุณสมบัติได้ประกวดธิดา วัฒนธรรมมงชวนเล่งโชตูห้า ธิดาวัฒนธรรมมงเด็กคุณสมบัติเอกุชามาเหนือจู่ยงเก้าเทียใจนอใจอัวใจสาชัวยาใจฮาลู วัวจำดาว
À, do lên đỡ bây giờ chia nên một so cho nhỏ à.